สบายดีพี่น้อง มาลิ่นน้ำมันน้องเด้อพี่น้องเด้อ
สบาย
<laughs> เข้ากระหลุดมือ
สบายดีจ้า
ใจตนตัวเองเนาะ
มานั่งลิ่นน้ำนางมวยนางมวยเพิ่นมาเล่น
เออ
อืมก็เลยมาลิ่นน้ำกัน
ลมนำ ลมน้ำปัวเด้อนี่เด้อสะดวกสบายเลย
เพิ่นคุยกับผัวเพิ่นผัวเพิ่นโทรมา
เออ
มานั่งลิ่นน้ำกัน ไม่น้อยเพิ่นสิแกงหน่อไม้สู่กินอีกได้มื้อนี้นะ
แกน้องไว้สู่แม่ลูกอ่อน
เฮ็ดเพิ่นไปหา
กินนำกันเด้อ
อืม
มากินเฮา
อืม
ใส่เห็ดหาเอง
แต่เฮ็ดละโง่
หามื้อวานนี่กับน้องพร
เฮ็ดเพิ่นไปหาเมื่อวานนี่
บ่เบื่อดอกน้องเฮาเนาะ
อืมบ่เบื่อเด้อ
บ่เบื่อ
อืม กินข้าว
กินมื้อใดก็กินได้หน
มื้อน่ะ
กินหมู
นะอยู่ในความหมายว่า
เออมื้อใดก็กินได้
บ่แม่นว่าเบื่อตายดอกอืมมื้อใด
แกงหน่อไม้นี่กินคู่มื้อก็ได้อืมมันบ่เบื่อ
คู่มื้อก็ได้เนาะ
อืมบ่เบื่อ
เฮาสดเล่นได้บ่กินไข่ข้าว
กินซุ่มกันน่ะนะอืม
เฮาหุงข้าวไว้แล้ว
กินซุ่มกันนะ
อืมกินซุ่มกันเล่น รอบบ่ายเนาะไอ้หมอนเนาะ
ปิ้งหมู
นางมวยเพิ่นคลำบ่เฮ็ดละโง่นะ
ขะลำ
คลำ
อืม
เออบ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ข่อยนั่นโอ้ยเกิดลูกพุดมาปั๊บ
กินเลยบ่
แกงเฮ็ดละโงกใส่อึ่ง
อืม
ผักปานยังพี่น้องแซ่บ
เออ
มาเลยโทรหาเด้อ
บ่ผิดบ่ไอ้หมอน
บ่ บ่ได้พิษหยัง
บ่ผิดเลยแม่นบ่
เขาบ่เคยพิษกรรมเกิดลูกหกคนเจ็ดคนบ่เคยพิษกรรม
อืม
เออเฮาบัดบ่กล้ากินเฮาย้าน
เลย ได้ลูกกกนี่เอื้อยทะเบิ้นนี่ กินเซย บ่กินกันแน่บ่อยาก
เจ้าฮะ บ่กินเฮาย่านเฮา
บ่มันหอม
อันนี้
ย้านนี่แหละคือ
คัน
เนาะ
เรื่องของเรื่องเฮาสิบ่กิน
ถ้ามันหอมแล้วกินโลดบ่เป็นหยัง
เออ
คันมันหอมแหละหอมในดังเฮานี่คันเฮาบ่คิวน่ะ
หมูนี่ก็ทดสอบซื่อๆได้อันทำอิฐน่ะกินบ่เป็นหยังได้กินเลยนี่ก็บ่เป็นหยังอันนี้
คันเฮาคิวนั่น
กินแล้วเอาโกย
อย่าไปกินกินแล้ว
บ่เป็นหยังบ่
บ่
วินหัวโลด
กินคุมื้อกินหมูทำอิฐกับผัวบ่ให้กินนั่นแหละเว้ยว่าก็สิกินหยังว่าตายแล้วเนาะอิหยังก็บ่ให้กิน
เออมันก็ กินน้ำนมให้ลูกเนาะ
ว่าบ่เคยผิดข่อยผิดเทื่อหนึ่งผิดกรรม
อืม
ข่อยผิดผักบ้วงเด้อ
เออบ่ถูกเนาะ
บ่ถูก
มันมีคนได้ผักบ้วง คันเขาว่าคัน
กินผักบ้วงแล้วโอ้ยปวนท้องเลยบอกขออนุญาตนะพี่น้องอ้วกออกหมด
เออ
อืม
เหตุกรรม
อ้วกออกหมดอืมผักบ้วงกินบ่ได้เลยผักบ้วงนี่ ผักบ้วงผักคะนี่บ่กิน
อืม
เกิดลูกค่ะ
ลูกคนเดียวเฮาผัด
ข้อยมีหวานดีผิดกรรมนะ
ลืมหมดละ อืม
คักคักของขาคะแนนมัน ผิดเลยกั้นใจย่ำรถ อันปาดและป้าทุบจำพิษทิ่ม
ดีบ่ ดีแล้วบ่มวย
อืม
อืม
ปาดยำกินเลย
อืมต้มก็ได้ครับ
ยังอยู่บ่เดียวนี่ค่ะ
ยัง
ว่าอันนี้
ปลูกไว้เด้อ
มันออกลูกง่ายก็ยังมีเนาะ
ว่านออกลูกง่ายเอ้าเฮาก็ยังบ่เชื่อทมิดน้อยๆเนาะมีเห็นกับตานี่
อืม อืม
ข่อยไปทมิดน่ะอันไขนิ้วนึง
อืม
นิ้วเดียวมันก็ด้นปกติมันสิแจ้งบ่ได้จังได๋เนาะเฮาเจ็บลิ้นเจ็บหัวน้อยๆนั่งไปนั่งมาแล้วกิน
แล้วเอามันเหน็บใส่ผมแล้วก็
เด้
ลูบท้องลูบลงก็ลูบหลังลูบลงสองเทื่อท่าเขานะออกเลยลูกนี่
อืม อืม
อืม
เสือ
เออปลูกไว้เด้อวันคานปลูกเมี่ยน
อืม
ปลูกแล้วบ่แหละ
ดอกไม้ก็อยู่
ว่านะเขาให้แต่ใบเนาะหน่อยเนาะ
เอากับ
โอ้ยเขาให้หัวดอก
ใบบูชาเอา
เขาอยากได้แนวไว้แต่เนาะ
ชิ้นพื้นแพรวาเขาบอก
ผู้ชายก็บ่ให้
บอก
อืมนับแต่งัวแต่ควาย เขาเจ้าให้กินงัวออกลูกยากแล้วผลผลทาท้องเนี่ยสัตว์ตัวเอารถ
เอาแล้วบัดนี้ดีอะไร
อาลีได้น้อยอืม
เออ
บูชามาปลูกบ่ได้บ่
บ่แล้วบ่ให้
แล้วมาให้หัวมัน
เอ้ยเราสิคิดดีจังกระดากระเดือดนี่
อ้าวสิจักเขาเนาะเขาเมียนเอาเงินเอาคำเขา
เออ
บ้านเงินบ้านคำ มื้อน่ะก็พานางอ้นน้อยให้ได้ไปเอาอันเกิดบ่เกิดจักเทื่อไอ้สิงพาไปเอาเราให้กับบูชาแสนหนึ่งพู้เจ้าว่าคนได้ลูกมื้อหนึ่งจักคนเนาะเขายังออกเนาะ
คนได้แบบว่าเขาย่านเขาได้เสื้อได้แนวนำ
เออวุ่นวันวุ่นวันอยู่ไผก็ต้องการได้
อืม ให้แต่ใบมันว่าติ
อืม
อืม
บ้านมันนิบใบมันนิบสามใบใส่หัวเฮาใส่ผมนี่มัด เด้
แม่ข่อยตะกี้
คนลูกท้องให้ข่อย
หวานยังก็มีหมดน้ำลาวน่ะแต่ว่าเราเสียแล้วก็บ่ฮู้วิธีใช้
อืม
อืมนั่นเนาะ
แล้วปลูกเต็มหมด
บ่เขียนไว้เนาะว่างั้นเนาะ
เราบ่บอกลูกเนาะ
อืม
เราบ่บอกลูกบอกเต้าเนาะ
อืมหว่านยังก็มีหมด เรามักปลูกหว่าน
ข้าวน่ะมันตะกี้อยู่เนาะข้าวน่ะเนาะข้าวไอ้หมอมันยังน้อย
แล้วมาปลูกหว่านกินหว่านแม่คนนี้ได้ลูกปุ๊บเนี่ยตื่นมื้อเช้ามาแล้วไปลัดของขายตลาดเสย
อืม
ว้า
แม่ค่อย
วเว้าได้ตกใจเถอะเนาะ
ว่า ได้ลูกปุ๊บมื้อนี้นี่ออกมานี่ได้ลูกอยู่เฮือนได้เฮือนหมด
เสื้ออะไรได้ขอเสื้อได้อันนี้คนแบบนี้มีหลายๆนะ
บ่ได้ไปเกิดห้องหมอเด้อ
เขามีหวานเลย
อืม
แม่ขอยบ่ได้ไปเกิดห้องหมอจักคนเราเกิดลูกนะ
และดีเด้อเนาะหวานน่ะเนาะ
เออแล้วกินแต่หวานแล้วนะ
ของบ่ได้ยิบแต่บ่ได้เจ็บคือเฮาผันยิบ เฮายิบบ่ค่อยหลายนึง
อื่นเช้ามานี่แล้วไปลัดซื้อของขายตลาดเลย
อืม
ป้าแต่แม่เจ้าบ่เจ็บบ่ปวดยังบ่บ่เบิ่งน้องเด้อข่อยแล้วเป็นผู้เอาน้องเลี้ยงน้องนะ
อืมเชื่อเชื่อคนตะกี้แม่นเลย
อืม นี่ข่อย หันปึ้งปึ้ง
เช้าจีหน่อยจือบ่เช้าจีเมียบ่าวคุมมา
อืม สิบเอ็ดคนลูกแล้วกันเนาะ
สิบเอ็ดพอรอดออกแล้วไปเลยน้อยๆเนาะตื่นขึ้นมา
แม่ข่อยเก่งเด้อแม่ข่อยได้ ถือผ้าทองไงนี่เดือนสองนะแล้วนังแหลนน้ำรถแม่ค้าเซยจองอันพักจองหญ้าจองหยังไปซื้อ
อืม
หลัดของขายตลาดนะ
อืม
อืม โอ้ยเขาว่าอีปุ้งเอ้ยมึงก็อยู่ในเฮือนท้องมึงไงฮะกูบุ้งมันยังมาหาหลัดของเขาตำท้องมึงเห็นได้ไรเขาว่า
อืม อืม
อืม
ทอดง่าย
บ่ได้สน
บ่ได้บ่ได้สน
ไหม คนเห็นเรื่องเนาะ
เนาะ
โอ้ก็
ได้ง่ายง่าย
ได้สบายอืม
เฮาก็ไปจนออกคือกันได้เฮาก็
ไปจะนอนเลย
ง่ายง่าย มาได้นางจีดนี่แหละเราได้ยากนะพี่ปอบปั้นเบ้าพี่ปอบกินเหล้า
โอ
แล้วตาย้บ่
เราตายเกิดนางจีด
กระบาปแล้วเนาะ
อืมแล้วนางจีดเราตาย
ไปต่อที่แล้วแหละพี่ปอปั้นเบ้า
อืมแม่นแหละ
พี่ปอบพี่ปอบมันกับบริเวณพูนผู้ไกล
เอาอะไรมันขับไปปั้นเบ้าพี่น้องอีก
พ่อหักของพ่อข่อย
น่ะ
มาอยู่น้ำ
โอ้ บ่เป็นตาเอาพี่ปอบเด้ออ
บอกเขาเจ้าเว้านี่เด้อ
ย่าได้
เฮาผู้ยินเขาว่าว่าอ่านหยังคน เล็บมือดำๆยาวๆพี่ปอบบ่
อะไรเว้าไปตัวทีมันบ่ได้เกี่ยวนี่ล่ะเฮ้ย
จังแล้วข่อยก็บ่จัก มาอยู่น้ำเลย
บ่
พังข่อยสิเว้า
ผู้ยินเขาเว้า
เว้าเรื่องปู
มันสิเฮ็ดให้ดำๆยาวๆเล็บมือน่ะ
ไผเว้าสิพัง
กูจักกูลืมจักผู้ใดเว้าผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเว้า
เขี้ยวหมาก
อืม
แสดงคง
กินข้าวแซ่บ
เวลาเรากินเหล้ามาแล้วเราก็คือขาเราขึ้นแล้วก็พ้นผ้าเขาเขาพ้นผ้า
ไปพี่ปอบหาบ่
ปูปูพอหักของพ่อข่อยนะอืมพอหัก
เรามีเครื่องมีเครื่อง ผู้เข้าคันบ่เข้า
พันบ่เข้า
อืม
อีบอนมึงมาเบิ่งนี่
คือพอเฮานั่นแล้วก็ยังพอแก้ว
กูสิพันให้มึงเบิ่งเราอ่ะ
คมขนาดนั้นเลือดเต็มเบิดปาก
เจ้าสิพันหยัง กูสิพันขากูนี่คนบัดต้นผึ่งนี่เรา
อืม
พันบ่รู้ซะสิบ่เข้าอีหลีบ่ผ้าปันสิบ่เข้าแล้วก็คือ
ขาขึ้น
ขาเราขึ้นลงส่งกระทรงเนาะแล้วพันปกปกปก
ก็บ่เข้า
อืม
บ่เข้าห้อยห้อยแดงอยู่ห้อยแดงแดงพันน่ะ
คมนะ อืม
ห้อยแดงเป็นเส้นเป็นเส้นแดงละบ่เข้า
แดงละล่าฮะ
คมเนาะ
อืม
เขามีเครื่องแม่นละมีอะไรแหละเรื่องเนี่ย
บแลน พอมาแล้วค่อยซ้อนสุพอพัง
เออเว้า อีแท้ มาเบิ่งลูกอีมวยนี่
โอ้ขี้คุยเนาะโตเนาะ
ไปหา คุยเราคนนั้น
ข่อยซ้อนสุพอพัง
อย่าซ่าเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยน้องใส่ข่อย
พอแล้วเรา ว่าเลย
เอามันผู้ถือดาบแล้วเนาะ
อืมมันจึงหัก
อืม
พอละให้นะให้อะไรแล้วนี้มาแสดงคงแสดงหยังให้ชาวบ้านชาวเมืองเบิ่งนะ
แพงกัน อืม
เออแสดงเครื่องอะไรเนาะ
ไรนี้เราสิเครียดแล้วว่าพอดีแม่น่ะถือพานางนางจีดแล้วเรามาขออยู่นัง
เออ
กูอยู่นะมึงแน่ผัวมึงไหลกูหนีไปบ่ม่อมก้มบ่วิด
อ่า
อืมกูอยากมาอยู่นะมึงผู้แม่พอดีต้นอยู่ก็อยู่ผู้แม่น่ะหับเอานะ
อืม
จักเรามาปั้นปั้นเบ้าอยู่ในท้องเลยน่ะ
โอ
อ่า
้ ตัวย่านเลย
มันใช้มวยคนน้อย
จังว่าเกิดมาแล้วก็ใส่แห่หันมุน
ถึงเฮือน มันกิน
มันกิน
อีหยังกินละหมอน
พี่ปอบ
พี่ปอบ
พี่ปอบกินใส่แห่ ใส่แห่มุนเลือดออกบ่ตุ๊ดบาดนี่ฮะ
อะไรชุดคือได้เฮ็ดอีกละบ่อันนี้
ไปหาเด้อเฮ้ย
อะไรไปแต่ดึกแต่เช้าฮะ
บ่ไปแต่เมื่อวานนี่เฮ็ดออกได้
เออ
เฮ้ยขึ้นไปเบิ่งร้านนะไหม
เลือดออกบ่ตุ๊ดแล้วแล้วจังได้ตายนะ
นี่ค่ะ
ถึง
แม่นะ
อืมเลือดออกเลยบัดนี้เนาะ
เฮือนมานอน
ตายห้องหมอไปเกิดห้องหมอ
อะไรไปกะสิแกงหน่อไม้บ่อันนี้
อืม
อืม
กินเนี่ยเด้อสากะนำสิแกง
มากินแล้วนะมากินซุ่มกันได้ในสี่ห้าคนมาเด้อแขกเด้อ
เออก็มากินนำกันเจ้าก็แกงมันจึงแซ่บ
อืม
<laughs> เฮ้ยค่อย
เฮ้ย อืม ไปทางไหนมื้อนี้
ละเงิงละเงิง <laughs> เฮ็ดงานเถอะเว้ยมื้อนี้ ผู้ใดผู้ใด
คอยหาก็เห็นเพิ่นนั่นทาแป้งทาลิปได้เดียวนี้ได้
เออเพิ่นเบซบอีได้มื้อนี้
เออผู้เถื่อเขาบ่เคยเห็นเพิ่นแต่งหน้าเดี๋ยวนี้เห็นเพิ่นทาลิปทาแป้ง
เพิ่นได้เงินเด้เดี๋ยวนี้ผัวหาเลี้ยงดีลูกหาเลี้ยง
มีเงินร่ำรวยเนาะเอ้ย
อืมให้งามแน
อื่ม
ตะกี้สินแต้มเพิ่งเวิงเพิ่งเวิงเนาะ
อืม
เพิ่งเวิร์มีแต่ให้ไปแจ
เดี๋ยวนี้นี่รู้สึกแต่ง
มีแต่ให้ให้แจ้
นั่นให้ไปแจนี่
ตัว
นี่
ให้ไปหาอีอ้นแล้วจะหน่อยกัน
<laughs>
เอาอีกแล้ว
รู้สึกแต่งตัวเดี๋ยวนี้หันลูกก็หาเงินผากมาให้ผัวก็
อืม
เออ
หาเงินแล้วก็อยู่ผู้เดียวสบายไอติมก็มาลิ้นนี่กินนี่จบ
เออ
เออ
กินหันจบ
แล้วไป <laughs>
<laughs> บ่ได้ยากบ่ได้
บ่ได้ยากนะพี่น้องเอ้ยเนาะอะไรเนาะ
บ่ได้ยากนะยังว่าไอติมก็ได้เออเพิ่นอะไรกินผู้เดียวบ่อยากอยากขี่รถไปเด็ดๆๆไปหานั่งกินอยู่ห้านจบ
เออแล้วก็แล้วก็เจอ
เออแล้วเออ สิเป็นซ่า
รถเมล์ขึ้นมันจันโอ้ยอยากมีเงินเด้ไปหาลิ้นหาเที่ยวเนาะเบื่อเด้นั่งอยู่หม่องเก่า
บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้นั่นมานั่งลิ้นนำกันเด้อน้องมานั่งลิ้นนำกันลมกัน
เนาะเออมอนเว้าพื้นก่อนเว้าพื้นกันก่อนนี่
อืม อืมเอาเพิ่นมาเว้ามา
อยากมีเงินหลายๆถึกเลขได้ไปลิ้นวังเวียงเนาะไปหาอาบน้ำอยู่เมืองเฟืองเมืองเพียงเนาะหน่อยเนาะคือสิมีเฮง
เออกันจะไปได้เมืองเฟืองนะ
จากสามคืน เนาะจากสามคืนเซ่กันน้ำมันรถนะ
อืม อืมแซ่กันออกน้ำมันหลดใส่กัน
อืม ใส่รถ
อืม
เออแล้วก็บ่ต้องไปนั่งกินอาหารทางบ่มักนั่งกินอยู่ห่มต้นไม้อยู่ธรรมชาติเอาสาดไปอืม
ไปเมือง เออนั่งกินธรรมชาติถือสาดไปนั่งนั่งกินแบบธรรมชาติ
เออ
บ่นั่งกินอยู่ห้าน
แม่นเลย
นั่งกินอยู่แบบเออนางแบบผมเย็นๆนะ
คือสิมีเฮงเนาะ เออ
ซื้อแล้วกินไปนั่งอยู่ฮะ
ลูกใหญ่ก่อนเฮ้ย
อยู่นะ
กับคิดวางไว้ได้
ใหญ่ มันยังแดงอยู่ด้วยเลย
เออ
เอารถอีมวยให้มันใหญ่เนาะ
อันว่าพ่อพี่ก็บ่
อืม
เอาไปสองคันก็ได้
มาบอกเลขแม่วะ
สองคันเออนะ
เลขหกโตเลขรัฐบาลนะ
ป้าอีตาน่ะถือเลขหาคนไทยเซทะโมะคนขี้เหล้าถือ
อืม
เออ
<laughs> แปดร้อยล้านนะบ่
เออ
ก็ตอนที่เรา
เอาบุญเรา
อืม
เออบุญเรา
บุญเรา
เราได้เก็บเงินได้ค่ะ
เออ
เราได้เก็บเงินพอบักเกมมาเห็นเราเลยสิ
เออ
ขอน้ำเรากินน้ำซื้อเหล้าเบาไปสั่งเกาะว่า
เราก็ให้เลยแหละคนขี้เหล้าเนาะครับผม
ได้เก็บเงินในซื้อเลขเงินนะบ่เราถือค่ะ
เออซื้อเลขเงินถึงหกตู้ฮะแหละ
โอ
ป้
้
คอยได้
า
ย
เก็บเงินห้าพันนะซื้อแล้วหาเก้าห้าศูนย์สามพันคอยซื้อนะ
อืม กูว่าจะว่าเมียเราเอา
บ่
บอ
โชคมาให้เมียเราตาย
โอ้ยันแม่นจ้ะ
เนาะ เมียเราตาย
คอยนะซื้ออยู่เรื่อยได้เงินได้เก็บนะเพื่อมันออกจะ
ตายผิดกรรม
ตอน
เถื่อ
เออนะบุญไผ
หนึ่ง
เออบุญไผบุญมัน
บุญมันนะไอ้หมอนเอ้ยคนเรา
เออ ของเงินนำพอบักเกมเอาซื้อเหล้าเราให้เมื่อน่ะหกพันว่ะ
อืม
มันเห็นเราคืนสิขอเราคืนว่ะ
แล้วเราเห็นกับแม่นแหละก็
เออ
อืม
คืนมาได้พอเท่าเว้ย
เออ
อืม
แปดร้อยล้านก็ได้อยู่เจ็ดร้อยปะเจ็ดร้อยไปเขาก็หักเปอร์เซ็นต์ออก
จ้ะ บ่ ฮักบ่
อืมหัก
หาเสีย
หัก
บ่แม่นเจ้า
ภาษีภาษี
ภาษีเด้
หักภาษีเด้เจ้าบ่ได้ได้เต็มแปดร้อยได
เออย่าแหละ
เป็นได้เฮ้ยลูกเต็งคือไผ
เออ
มันก็คือบักแพงขี้อะไรเนาะ
บอกคือบักเข่งนะ
บ่กูว่าเบิ่งบ่คักกูอยากคือบักแพงขี้กู
บ่
มันยังบ่ทันฮู้
เบิ่งเด้อแม่นฮอดแล้วมา
มันยังบ่ใหญ่มันยังน้อยเนาะ
ดอกเนาะ อืมมันยังน้อยอยู่
เออ
เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้องเอ้ย
อีนางว่าว่า แม่ มันว่าว่าลูกสะมวยให้ดังแมบได้ว่ะ
เว้าน้องหัวมวนมาดินน้ำกันเด้อน้องมาหากันกับมาดินน้ำกันพี่น้องอืม
อืม ลูกสะมวยดังแม่นะใช้บักมีสับมาบอกว่าเออมาว่ะ
เอาคลิปนี้กับแม่มอนไปก็ได้พี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนพากินมาเที่ยวเด้อจ้า
ลาก่อนพี่น้อง
บาย